Hadoop นั้นเนี่ยข้อแรกเลยมันมีประเด็นเรื่องของมันหนักเกินไป คือหมายความว่าแน่นอนว่าเราสามารถที่จะใช้ Hadoop เนี่ยดึงข้อมูลมาได้ ทำ pre-process ได้ทำ analytics ได้ แล้วก็นะฮะทำ เรื่องของ visualizing ได้ แต่ว่ามันจะต้องพามาทั้ง ecosystem เลย ซึ่งมันค่อนข้างจะหนัก อันที่สองก็คือหนักเรื่องของราคา คือคือปัจจุบันเนี่ยเรื่องของ ของ Hadoop เนี่ยเป็นที่ทราบกันเนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาละมั้งฮะกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอย่างตัวอย่างเช่นของ Cloudera เนี่ยในในเวอร์ชันที่เป็น Express Edition เนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้ได้ ใช้ได้ฟรีต่อไปก็คือ
คือ X X Express Edition นี่มันของฟรีถูกไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ฮะก็คือเขาเคลมว่าเป็น Open Source เพราะนั้นหมายความว่านับตั้งแต่เดือนกุมภาเป็นต้นไป นะฮะยี่ห้อ Cloudera เนี่ยก็คือจะต้องเหลือแค่ commercialize คือหมายถึงว่าจะต้องเป็นตัวที่เป็นจ่ายตังค์ นะฮะเป็นตัวจ่ายตังค์แล้วก็ตามมาด้วย Hortonworks นะฮะซึ่ง Hortonworks นั้นคือเป็น pure open source อย่างที่เข้าใจแต่ว่าเนื่องจาก Cloudera เขาเขาเขาก็ซื้อไป มันก็ตามไปด้วยสิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือว่าหลาย ๆ โปรเจกต์ได้รับผลกระทบเยอะค่อนข้างมากเลย ก็คือว่าถึงเวลาจะจะติดตั้งก็ติดตั้งไม่ได้เพราะ repository ต่าง ๆ ปิดหมด นะหรือแม้กระทั่งโปรเจกต์ที่เดินไปแล้ว แต่ว่าต้องการที่อัปเดตอะไรต่างๆ จะไปอัปเดตพวก repository เนี่ยก็ก็ไม่ได้ อันนี้ก็คือหนักเรื่องราคาด้วย <laughs> นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ประเด็นเนี่ยฮะก็ก็คือมันจะทำให้แนวโน้มของ Hadoop เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเริ่มเริ่มแผ่วๆลงแล้ว คนเริ่มจะมองหาอะไรใหม่ๆ วันนี้เนี่ย Hadoop เนี่ยนะฮะ อาจจะเหลือจุดเด่นแค่เรื่องของ storage ที่มัน scale คือหมายความว่ามันยังเป็น distributed storage แต่ส่วนที่อยู่ข้างบนนะฮะคือหมายถึงว่าส่วนในการ process เนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัวอื่นเนี่ยมาดึงข้อมูลจากจาก Hadoop ไปประมวลผลได้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างอย่างภาพเนี้ยนะฮะถ้าบอกว่าเราอยากจะเอา Apache Spark หรือว่า Databricks เนี่ยไปดึงข้อมูลจากจาก เอ ดับเบิลยู เอส ได้ไหมได้ นะฮะทำได้ นะครับ อันนี้คือคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเขาพยายามที่จะทำให้ช้างนั้นมันตัวเล็กลงอ่ะ แล้วก็นะให้เหลือส่วนที่จำเป็นจริง ๆ ที่ที่มันเป็น core core จริง ๆ ที่ช้างทำได้ดีที่สุด ก็คือ storage ที่ที่ scale วันนี้นะฮะแต่วันหน้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่ช้างแล้วก็ได้ คืออาจจะไม่เหลือช้างเลยก็ได้ แต่วันนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็คงจะต้องพึ่ง storage ที่ที่ scale ของช้าง ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นตัวอื่นตามภาพนี้แหละ ที่มันเป็น process tools ที่ดึงไปทำ analytics ต่างๆ ครับอาจารย์
แล้วในฝั่งของไอ้ที่เป็น lake อ่ะ แล้วเขาใช้อะไรอ่ะ สมมติถ้าไม่ใช่ Hadoop ละอ่ะเขาจะใช้อะไร
ก็ใช้ object storage อาจารย์ ถ้าบน cloud
ใช่ก็ก็คือสุดท้ายเนี่ย ถ้าเรามามองต่อ ถ้ามาเป็น Object Storage ใช่ไหมฮะ มันบนคลาวด์อย่างเช่น Amazon เนี่ย อาจจะไปใช้เลยฮะ Amazon Web Service เอ ส สาม มันก็จะหนีเข้าไปใช้ Tool Analytics ของ Amazon เอส สาม ซะส่วนใหญ่แล้วโทษนะของ Amazon Web Service ซะส่วนใหญ่แล้วถูกไหมฮะ ถ้าเป็น Microsoft Azure มันก็จะอาจจะไปใช้ตัวอะไรฮะ Azure Data Lake แทน แล้วก็ไปใช้ tool ของ Microsoft อย่างนี้หรือเปล่าฮะหรือ Google มันก็จะกลายมาเป็นอะไรฮะ Google Cloud Storage นะฮะ แล้วก็ไปใช้ tool ของ Google หรือลูกลูกค้าจะไปอย่างนั้นเยอะขึ้นเหรอ
น่าจะเป็นอย่างนั้นฮะ คือถ้าเกิดว่า คือคือผมผมแยกกันนะฮะ คือคือผมอาจจะตอนแรกผมอาจจะพูดถึง on premise ถ้าเป็น on premise เนี่ยผมว่ายังไงก็คงจะต้องเป็น เอช ดี เอฟ เอส
ก็คือยังเป็น Hadoop เอช ดี เอฟ เอสเดี๋ยวขยายความบางบางท่านอาจจะงงฮะนะ
อ่า เอชดี เอฟ เอส นะฮะ
เอช ดี เอฟ เอส เนี่ยคือ storage ของ Hadoop ฮะโอเคถูกไหมฮะ
นี้ถ้าเป็น cloud ก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าก็คือว่ามันก็จะยึดติดไปกับอะไรฮะ กับตัว cloud storage ของแต่ละเจ้า อาจจะเป็น เอส สาม ก็ดี อาจจะเป็น Google Cloud Storage ก็ดี นะครับ ที่ทำให้ที่สามารถที่เอาข้อมูลไปเก็บแล้วเนี่ย tools ที่เป็นเอ่อ analytics tool อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่ดึงข้อมูลไปไป process ได้เลย เป็นแบบนั้น
อืม
นะฮะแต่แต่คงไม่ใช่ลักษณะที่ว่าเอาไปเก็บไว้ใน Hadoop เอช ดี เอฟ เอส แล้วดึงขึ้น cloud อะไรงั้นคงคงไม่ใช่ ครับ คงแยกกันแบบนี้